ขอเชิญร่วมงานวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ศาสตร์แห่งมนุษย์และสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การเสวนาเรื่องกึ่งศตวรรษเก่าเก๋า เรื่องเล่าชาวมนุษย์ เยี่ยมชมนิทรรศการจัดแสดงผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมการเรียนการสอนของนักศึกษาและคณาจารย์ รับชมบรรเลงดนตรีโดยแขกรับเชิญพิเศษ การแสดงมโนรา การแสดงอานาซีดและดิเกฮูลู พร้อมทั้งการมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่น บริการวิชาการดีเด่น บุคคลต้นแบบด้านศิลปวัฒนธรรม และนักศึกษาที่มีผลงานโดดเด่น นิทรรศการผ้า ศิลปะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ ณ ศูนย์การเรียนรู้ด้านผ้า ศิลปะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ นิทรรศการศิลปะสร้างสรรค์ มนุษย์ ศิลปะ ณ วาย อาร์ ยู Art Gallery หอศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ